大家好。 มีรดดีโกคาฮะประตูสภาพไปสวยมือแรกสภาพป้ายแดงมานําเสนอกันอีกแล้วนะคะไ่วิ่งแค่ห้าหมื่นกิโลเองนะนิสันโน่หนึ่งจุดสองวีแอลท็อปสุดเกียร์โต้คันนี้ปีสองพันสิบเก้าค่ะราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่สามแสนหกหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นประวัติดีใจทดเต็มเลยนะีค่ะส่งเดินลยแค่เจ็ดพันบาทเท่านั้นค่ะขอคนซื้อเงินเดือนหนึ่งหมื่นห้าพันบาทขึ้นไปกระสุนรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะเดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันนะคะเป็นรถที่ขับดี และก็น่าใช้มากๆเลยค่ะตามแอมไปดูกันเลยค่ะรถสวยสภาพดีมากๆเลยนะคะนี่สันโนด1.2 V L ท็อปสุดเกียอโต้ปี2019ค่ะราคาโปรโมชั่นของวายู่ที่369,000บาทเท่านั้นประวัติดีใจได้เต็มนะคะส่งเดือนละแค่7,000บาทเท่านั้นนะคะ พอคนซื้อเงินเดือน15,000บาทขึ้นไปก็สุลแผนนีไปใช้งานได้แล้วนะคะภายในค่ะก็จะเป็นเบาะผ่า2สีนะคะสีดำผสมกระสีเทาค่ะระบบเซ็นทรัลล็อกค่ะกระจกปับไฟฟ้าคัะไฟฟ้า,ฟา,ฟาแอร์แบ็กไอเุญนจารีรโมทพวงมาลัยมันติฟังกชันนะคะปุ่มสตาร์ทค่ะไม่ย50,000กิโลท้านะคะบุกเซอร์วิสครอบตรวจเช็คสู์ตลอดนคะคะอร์ดิจิตอลค่ะ สงถอยนะคะมีเฉพาะตัวท็อปเท่านั้นนะคะกองรอบผิดทางนะคะคุ้มค่านาใช้มากๆเลยค่ะใหม่แท้นะคะห้าหมกิโลเองนะคะรถสวยมากๆเลยค่ะคันนี้กว้างนั่งสบายสุดๆเลยค่ะใครกำลังมองหารถอีก้ค่ะห้าประตูนะคะต้องเป็นคันนี้เลยนะคะน่าใช้ขับดีประหยัดน้ำมันมากๆเลยค่ะ ด้านหลังกว้างมากๆเลยนะคะ่ะขนของนี้เยอะค่ะบอกก็สามารถพับได้ด้วยนะคะจัดไฟนั้นไม่ยุ่งยากนะคะสองวันทําการซราบผมนะคะกว้างนั่งสบายค่ะบอดี้สวยไม่มีอุบัติเหตุนะคะรับประกันที่เลยค่ะ หน้าเครื่องค่ะเป็นทุ่งยนต์พันสองเบนซินนะคะเครื่องเดิมสภาพดีมากๆเลยค่ะไม่มีอุบัติเหตุเลยนะคะคันนี้สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์092 5050 858ติดต่อแอมค่ะสภาพดีนะคะปี19เลขไม่ห้าหมื่น มือแลกสาพาายแดงรับประกันไม่มีอุบัติเหตุนะคะขับดีบอดี้สวยค่ะแล้วพบกันใหม่นะคะดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะบ๊ายบาย